ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะ ที่ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมีไว้ใช้สักหนึ่งอันนะครับ คือตัวนี้จะเป็นสาย extension นะครับ หรือว่าเป็นสายต่อขยายนะ เป็นหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสายอ่อนก็ได้นะครับ เอาไว้ต่อกับสว่านไขควงหรือว่าไขควงกระแทกได้นะครับผมนะครับ ก็จาก โฟร์ Story นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้งานในเคสแบบไหน แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ คือคือผมทำงานเหล็ก หรือว่าทำงาน d.i.y. เนี่ย แล้วผมเจอปัญหา คือผมไม่สามารถไขน็อตในที่แคบๆได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ จะมีสว่านอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต่อเสาหัวเข้าไปปุ๊บแบบนี้ ทีนี้ไอ้หัวเนี้ยมันแค่ตรงนี้มันสั้นนะครับ เวลาเรามีงานที่มีชิ้นงานอยู่ข้างๆสองฝั่งแล้วเป็นช่องเล็กๆเนี่ย มันจะติดหัวตรงนี้ไม่สามารถไขได้นะครับผมนะครับ ก็ผมก็เลย ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ ผมก็เลยไปเอาของชุดบล็อกมาที่เป็นเหล็กยาวๆ พอเราเสียบเข้าไปเหมือนกับว่ามุมอ่ะ มุมมันไม่ได้ครับ เวลาเราไขน็อตแล้วมันเอียง เอียงปุ๊บทีเนี้ยมันขันแล้วหัวมันไม่ไปตามนะครับผมนะครับ พอดีว่าไป search เจออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี้ย นะครับ เป็นสาย extension นะครับ คือเขาจะมีความยาวเนี่ยหลายขนาดนะครับ แต่ที่ผมเลือกมาก็คือเป็น สามสิบ เซนนะ เขาจะมีตั้งแต่ที่ผมเห็นนะของ Makita อันเนี้ย อ่า ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน แล้วก็ สี่สิบ เซนนะที่ผมเห็นนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมา สามสิบ เซนเนี่ย เอ่อ ซื้อมาสั่งมาในแอปนะ ราคา สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ส่งฟรีก็ถูกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็มีติดบ้านไว้ใช้สักหนึ่งอันนะ เดี๋ยวผมจะลองแกะมาดูว่าเวลาเราไปใช้งานจริงอ่ะ มันจะสะดวก จริงๆไหมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราลองดู อ่ะเดี๋ยวผมแกะดูนะครับ เออ สายเขาก็จะยาวๆนะครับ แล้วก็หัวเขาจะมีสองฝั่งนะครับ นะครับ เป็นหัวแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นสายของเขาที่ออกมาแล้ว มันจะงอได้นะครับเนี่ย มันจะสามารถที่จะงอได้นะครับเนี่ย ถ้าเราหมุนฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็จะไปตามนะครับเนี่ย เห็นไหมอย่างนี้นะครับ หัวก็เอาไปใส่กับตัวสว่านเดิมได้เลยนะครับ นะครับ เฮ้ย มีการกระแทกด้วย อ๋อ นี่ครับ มีแบบ สปริงยืดหยุ่นด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ เวลาเรากดไข สมมติว่าอยู่ในที่ที่มันเข้ายากๆหรือว่างอเนี่ย เราก็สามารถที่จะไขได้นะครับ สังเกตที่หัวนะ ผมกดสว่านนะครับ หัวมันก็จะหมุน เห็นไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่า เอ่อ ลองไปไขกันดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมนะครับ ก็ผมก็จะต่อหัวบล็อกนะ หรือว่าใครที่จะต่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวดอก ดอกไขควงแฉกหรือไขควงแบนอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถไปเอาของชุดบล็อกมาต่อขยายได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปลองดูหน้างานจริงว่าสามารถนำเข้าไปขายได้จริงๆไหมนะครับ ครับ นี่ก็เป็นหัวนะที่เราเอ่อประกอบไว้ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขันดูนะครับผมนะครับ เวลาขันคือปกติเราใช้ไขควงเนี่ยมันจะเข้าซอกนี้ไม่ได้เนาะนะครับ แล้วก็ใส่ extension เนี่ยต่อเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วเราก็คลายออกมา เนี่ยครับ ตอนนี้ไขออกมาได้แล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้น็อตหลุดออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับน็อตหลุดออกมาแล้ว นะครับอันนี้ก็คือถอดมาได้แล้วนะครับแล้วเวลาใส่นะครับ ก็คือเราก็ไขเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับคือเนี่ยมันสะดวกครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเวลาที่อยู่ที่แคบๆเงี้ย เนี่ยเราก็ไขได้เลยครับ แล้วก็ไขน็อตออกมาได้เลยเนี่ยครับน็อตออกมาแล้วนะครับ ใส่เข้าไปใหม่ก็เหมือนเดิมครับ นะครับเอาไว้ใช้งานในที่แคบๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นนะแต่พอเรามาทำงาน d.i.y. บางทีหน้างานเราเจอแบบนี้นะครับมันก็ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะหรือว่าสาย extension ที่เอาไว้ ต่อขยายนะครับก็มีประโยชน์นะผมว่ามีประโยชน์ดีเลยนะครับ เวลาเราขันงานในที่แคบๆนะครับเขาก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็วัสดุที่เขาเอามาทำหรือว่าที่เนี่ยผมจับอยู่ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ของยี่ห้อ Makita นะครับผมนะครับก็ยังไงก็ลองดูเป็น guideline นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สงสัยหรือว่าเอ๊ะไอเจ้าตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรเหมือนผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไรจนเรามาเจองานที่มันเอ๊ะเราจะแก้ไขยังไงดีมันไขไม่ได้นะครับเลยไป search เจออุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆนัก d.i.y. หลายๆท่านนะครับที่แบบว่ากำลังติดปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับก็เอาตัวนี้ไปช่วยแก้ปัญหาได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงคราวหน้าเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะนำทิปดีๆหรือว่าประสบการณ์ดีๆมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ